หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คำคม และคำคมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตดีขึ้น คำคมเกี่ยวกับพลังแห่งความคิดของคุณ หนึ่ง เปลี่ยนความคิดของคุณแล้วโลกของคุณก็จะเปลี่ยนไป Norman Vincent สอง ชีวิตที่มีความสุขนั้นต้องการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเอง และวิธีคิดของคุณ Marcus Aurelius สาม ชีวิตมาจากภายในสู่ภายนอก เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงจากภายในชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงจากภายนอก Kamal Ravikant สี่ ชีวิตมีความสำคัญเกินกว่าที่จะรับเอาความจริงจังมาใส่ใจ Oscar Wilde ห้า ชีวิตสามารถเรียบง่ายและสวยงามได้มุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆ Maxime Lagacé หก ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ปีในชีวิตของคุณที่มีความสำคัญ แต่คือชีวิตในปีของคุณต่างหาก Abraham Lincoln เจ็ด ฉันทำในสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่เสมอนั่นคือวิธีที่ฉันทำได้ Pablo Picasso แปด เธอรู้ถึงพลังของจิตใจของเธอ และตั้งโปรแกรมมันเพื่อความสำเร็จ Carrie Green เก้า ชีวิตคือการผจญภัยที่กล้าหาญหรือไม่ก็ไม่มีอะไรเลย Helen Keller สิบ ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เสมอจนกว่าจะสำเร็จ Nelson Mandela คำคมที่เปี่ยมด้วยปัญญาเกี่ยวกับการเพลิดเพลินกับชีวิต สิบเอ็ด ทุกอย่างเริ่มต้นและจบลงที่จิตใจของคุณสิ่งที่คุณให้พลังจะมีอำนาจเหนือคุณหากคุณยอมให้มันเกิดขึ้นลีออน บราวน์ สิบสอง จิตใจคือทุกสิ่งสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะกลายเป็นบูเดอร์ สิบสาม มีความสุขในช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้คือชีวิตของคุณโอมา ไคยอม สิบสี่ ชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณยุ่งอยู่กับการวางแผนอื่นๆ จอห์น เลนน สิบห้า ถ้าคุณไม่ชอบอะไรให้เปลี่ยนแปลงมันหากคุณเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ให้เปลี่ยนวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับมัน แมอี อินเจลบรี สิบหก คุณต้องเต้นราวกับว่าไม่มีใครมองอยู่ วิลเลียม เพอร์คี สิบเจ็ด อย่าจริงจังกับชีวิตมากเกินไปคุณจะไม่มีวันออกจากชีวิตนี้ไปได้เอลเบิร์ต ฮับเบิร์ด สิบแปด ผ่อนคลายสนุกกับชีวิตยิ้มให้มากขึ้นหัวเราะให้มากขึ้น และอย่ากังวลกับสิ่งต่างๆมากเกินไป เคนอิ แบรนาว สิบเก้า การถูกเกลียดเพราะสิ่งที่คุณเป็นนั้นดีกว่าการถูกรักเพราะสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น อันเดร ชี ยี่สิบ จิตใจของคุณมีค่ามีพลังในการปลดล็อกความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดโจอัล
Annesley.
คุณอาจชอบคำคมของชนพื้นเมืองอเมริกันเหล่านี้ เกี่ยวกับชุมชนความเคารพและอื่นๆ คำคมเกี่ยวกับการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด สิ่งใดก็ตามที่เราปลูกไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา และหล่อเลี้ยงด้วยการทำซ้ำและอารมณ์สักวันหนึ่งจะกลายเป็นความจริงเออ
ไนทิงเกล
ยี่สิบสอง ก้าวไปในทิศทางของความฝันอย่างมั่นใจ ใช้ชีวิตตามที่คุณจินตนาการไว้ เฮนรี่เดวิด
โตโร
ยี่สิบสาม การเดินทางไกลนับพันไมล์ด้วยก้าวเดียว ลาว
เดซา
ยี่สิบสี่ จิตใจของคุณคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจงใช้มันให้ดี อเนต
ครูซ
ยี่สิบห้า การทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นสนุกดี วอล
ดิสนีย์
ยี่สิบหก แทบไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นไปไม่ได้หากคุณตั้งใจ และรักษาทัศนคติเชิงบวกเอาไว้ ลู
โฮลต์
ยี่สิบเจ็ด ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หากคุณลุกขึ้นมาและพยายาม ไมเคิล
แฟลตลี
ยี่สิบแปด การฝึกฝนอย่างจริงใจทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ ดอดอ
เวสวานี
ยี่สิบเก้า ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และสิ่งที่เป็นไปได้นั้นอยู่ที่ความมุ่งมั่นของผู้ชาย ทอมี
เลอซอเดอร์
สามสิบ การบินเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าหากมีความตั้งใจเราก็มีศักยภาพที่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้สำเร็จได้ เอดี
ริเคนบอกเกอร์
คำคมเกี่ยวกับการเป็นตัวของตัวเอง สามสิบเอ็ด ผู้หญิงก็เหมือนกับผู้ชายควรพยายามทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และเมื่อพวกเธอล้มเหลวความล้มเหลวของพวกเธอควรเป็นความท้าทายสำหรับคนอื่นๆ อเมเลีย
อาร์ต
สามสิบสอง ภารกิจในชีวิตของฉันไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่คือการเจริญรุ่งเรือง และทำด้วยความหลงใหลความเห็นอกเห็นใจอารมณ์ขันและสไตล์มายา แองเจลู สามสิบสาม ไม่มีใครแข่งขันกับคุณได้ในการเป็นตัวของตัวเองชีวิตส่วนใหญ่ คือการค้นหาว่าใครและอะไรต้องการคุณมากที่สุด นาวัน
ราวิกัน
สามสิบสี่ เราคือคนที่เราเลือกที่จะเป็นกรีนก็อบลิน สามสิบห้า ร้องเพลงที่คุณเท่านั้นที่ร้องได้เขียนหนังสือที่คุณเท่านั้นที่เขียนได้สร้างผลิตภัณฑ์ที่คุณมีเท่านั้นที่สร้างได้ ใช้ชีวิตที่คุณเท่านั้นที่ทำได้ นาวัน
ราวิกัน
สามสิบหก ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการค้นหาตัวเองชีวิตคือการสร้างตัวเองขึ้นมา จอร์จเบอร์นาร์ด
ชอ
สามสิบเจ็ด อย่าปล่อยให้ความกลัวในการถูกกีดกันทำให้คุณไม่เล่นเกม เบบ
รูด
สามสิบแปด ผู้หญิงที่เดินตามฝูงชนมักจะไปได้ไม่ไกลกว่าฝูงชนผู้หญิงที่เดินคนเดียวมักจะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีใครเคยไปมาก่อน อัลเบิร์ต
ไอสไตน์
ห้าสิบ คำคมวันครบรอบแต่งงานที่ดีที่สุดสำหรับภรรยา สามสิบเก้า การเป็นตัวของตัวเองในโลกที่พยายามทำให้คุณเป็นคนอื่นอยู่ตลอดเวลาคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ราฟวันโด
เอเมอร์สัน
สี่สิบ อย่าประนีประนอมกับตัวเองคุณคือทั้งหมดที่คุณมี จอห์น
กริชัม
สี่สิบเอ็ด เมื่อคุณพอใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง และไม่เปรียบเทียบหรือแข่งขันทุกคนจะเคารพคุณ เหล่าจื้อ สี่สิบสอง จงเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุดไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองในแบบที่สอง จูดี้
กาแลน
สี่สิบสาม อย่าปล่อยให้ใครในโลกบอกคุณว่าคุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เลดี้
กาก้า
หากคุณชอบบทความนี้อย่าลืมอ่านคำคมเดือนใหม่เหล่านี้ที่สร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นใหม่ คำคมแห่งปัญญาเกี่ยวกับการลงมือทำ สี่สิบสี่ เวลาของคุณมีจำกัด ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปกับการใช้ชีวิตแบบคนอื่นอย่าติดอยู่ในกรอบความคิด ซึ่งก็คือการใช้ชีวิตตามผลของคนอื่น ความคิดของคนอื่นอย่าปล่อยให้เสียงความคิดเห็นของคนอื่นกลบเสียงภายในตัวคุณ และที่สำคัญที่สุดจงกล้าที่จะทำตามหัวใจและสัญชาตญาณของคุณ ซัฟ
จออี
สี่สิบห้า คุณต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลก มหาตมะ
คานธี
สี่สิบหก หากคุณต้องการใช้ชีวิตที่มีความสุขจงผูกมัดกับเป้าหมายไม่ใช่กับผู้คนหรือสิ่งของ อัลเบิร์ต
ไอน์สไตน์
สี่สิบเจ็ด การกระทำเป็นตัวฟื้นฟูและสร้างความมั่นใจที่ดีการไม่กระทำไม่เพียงแต่เป็นผลลัพธ์เท่านั้นแต่ยังเป็นสาเหตุของความกลัวด้วยบางทีการกระทำของคุณอาจประสบความสำเร็จบางทีการกระทำหรือการปรับเปลี่ยนอื่นๆอาจต้องตามมาแต่การกระทำใดๆก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย Norman Vincent
พิว
สี่สิบแปด ทุกสิ่งที่คุณต้องการนั้นรอให้คุณขอทุกสิ่งที่คุณต้องการก็ต้องการคุณเช่นกันแต่คุณต้องลงมือทำเพื่อให้ได้มาจู
เรอนาด
สี่สิบเก้า การคิดซ้ำๆหรือกระทำการทางกายเดิมๆจะกลายเป็นนิสัยซึ่งหากทำซ้ำบ่อยๆจะกลายเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ Norman Vincent
พีล
ห้าสิบ ลงมือทำคว้าโอกาสไว้มนุษย์ไม่เคยถูกสร้างมาให้เป็นหอยนางรม ตีอดอร์
โรเซเวลต์
คำคมและคำคมเพิ่มเติม ห้าสิบเอ็ด ขอให้คุณใช้ชีวิตทุกวัน จอห์นเนอร์ตัน
สวิป
ห้าสิบสอง เคล็ดลับของชีวิตคือการล้มเจ็ดครั้งและลุกขึ้นแปดครั้ง พาวโล
โคเอลโฮ
ห้าสิบสาม คิดก่อนพูดอ่านก่อนคิด แฟรน
เลโบอิตส์
ห้าสิบสี่ คุณไม่ได้เขียนชีวิตของคุณด้วยคำพูด แต่คุณเขียนด้วยการกระทำสิ่งที่คุณคิดไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือสิ่งที่คุณทำ แพทริก
เนส
ห้าสิบห้า วิธีเดียวที่จะผ่านชีวิตไปได้คือการหัวเราะไปตลอดทางคุณต้องหัวเราะ หรือร้องให้ฉันชอบหัวเราะมากกว่าการร้องให้ทำให้ฉันปวดหัวมาเจรีเพก
ฮิงคลี
ห้าสิบหก เราต้องเต็มใจที่จะละทิ้งชีวิตที่เราวางแผนไว้ เพื่อจะได้มีชีวิตที่รอเราอยู่โจเซฟ
แคมเบล
ห้าสิบเจ็ด ต้องเสี่ยงเพราะอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือการไม่เสี่ยงอะไรเลย โอ เอฟ
บุสคอกเลีย
ห้าสิบแปด ความฉลาดคือการทำให้ทุกอย่างในชีวิตถูกต้อง และรู้ว่าทำไม วิลเลียม
สแตฟฟอร์ด
ห้าสิบเก้า ก่อนที่ฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น ได้ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเสียก่อนสิ่งเดียวที่ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์เสียงข้างมากคือจิตสำนึกของบุคคล ฮาร์เพอร์
ลี
หกสิบ มองหาสิ่งดีๆในตัวทุกคน และทุกสถานการณ์คุณแทบจะหามันเจอเสมอ ไบรอัน
เทรซี
คำคมสั้นๆเกี่ยวกับปัญญาเพื่อการดำเนินชีวิต หกสิบเอ็ด เมื่อคุณติดป้ายให้ฉันคุณก็ปฏิเสธฉัน ซอเรน
คิเคอร์การ์ด
หกสิบสอง ปัญญาที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวคือการรู้ว่าคุณไม่รู้อะไรเลย
โซเครติส
หกสิบสาม ไม่สำคัญว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แต่สำคัญว่าคุณตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร
เอพิกเตตัส
หกสิบสี่ ไม่สำคัญว่าคุณจะมองอะไร แต่สำคัญว่าคุณเห็นอะไร เฮนรี่เดวิด
โตโร
หกสิบห้า อย่าขัดจังหวะศัตรูของคุณเมื่อเขาทำผิดพลาด นโปเลียน
โบนาพาร์ต
หกสิบหก ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหนถนนสายใด ก็ตามจะพาคุณไปถึงที่นั่นได้ ลูอิส
เคอร์ล
หกสิบเจ็ด โอ้ช่างเป็นใยแมงมุมที่พันกันยุ่งเหยิงอะไรเช่นนี้ เมื่อเราฝึกฝนการหลอกลวงเป็นครั้งแรก
Walter Scott.
หกสิบแปด เขาไม่ใช่คนโง่ที่ยอมสละสิ่งที่เขาไม่สามารถเก็บไว้ได้ เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาไม่สามารถสูญเสียได้ จิม
เอลีอัด
หกสิบเก้า ทุกสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดใจเกี่ยวกับผู้อื่น สามารถนำเราไปสู่การเข้าใจตัวเองได้ คาร์ล
ยุง
เจ็ดสิบ ให้คันโยกที่ยาวพอและมีจุดหมุนสำหรับวางมันแล้ว ฉันจะเคลื่อนย้ายโลกได้
ออร์คิมิดีส
คำคมที่กระตุ้นความคิด เจ็ดสิบเอ็ด การสามารถคิดโดยไม่ยอมรับความคิดนั้นเป็นเครื่องหมายของจิตใจที่ได้รับการศึกษา อริสโตเติล เจ็ดสิบสอง คนที่ถามคำถามเป็นคนโง่ชั่วขณะหนึ่งคนที่ไม่ยอมถามเป็นคนโง่ไปตลอดชีวิต ขงจื้อ เจ็ดสิบสาม ทำสิ่งที่ยากในขณะที่มันง่าย และทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่มันเล็กน้อยการเดินทางไกลนับพันไมล์ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวเดียว เหล่าจื้อ เจ็ดสิบสี่ ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งต่างๆยากลำบากที่ทำให้เราไม่กล้า แต่เพราะเราไม่กล้าต่างหากที่ทำให้มันยาก
เซเนกา
เจ็ดสิบห้า ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการใช้ชีวิตอย่างพอใจกับสิ่งเล็กน้อย
เพนโต
เจ็ดสิบหก อย่าเสียเวลาถกเถียงอีกต่อไปว่าคนดีควรเป็นอย่างไรจงเป็นคนดี Marcus
Aurelius
เจ็ดสิบเจ็ด อย่าพูดน้อยด้วยคำมากมายแต่ให้พูดมากด้วยคำไม่กี่คำ พีทาโกรัส เจ็ดสิบแปด อย่าเข้าใจผิดว่าความรู้คือภูมิปัญญาสิ่งหนึ่งช่วยให้คุณเลี้ยงชีพได้อีกสิ่งหนึ่งช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีแซนเดอร์
แคอี
เจ็ดสิบเก้า เครื่องหมายแห่งความฉลาดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือการมองเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในสิ่งทั่วไปแรลฟ วอลโด
เอเมอร์สัน
แปดสิบ ความฉลาดไม่ใช่ผลผลิตของการศึกษาแต่เป็นความพยายามตลอดชีวิตที่จะได้มาซึ่งมันแอลเบิร์ต
ไอน์สไตน์
คำคมแห่งปัญญาที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตเรียบง่าย แปดสิบเอ็ด ชีวิตมีอะไรมากกว่าการเพิ่มความเร็วแมท
กอนดี
แปดสิบสอง ชีวิตนั้นเรียบง่ายจริงๆแต่เราพยายามทำให้มันซับซ้อนขงจื้อ แปดสิบสาม ชีวิตมีสิ่งคงที่อยู่สามอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเลือกและหลักการสตีเวน
ควี
บทความที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบห้า คำคม The One That Got Away จากหนังสือยอดนิยมเกี่ยวกับชีวิต แปดสิบสี่ ชีวิตคือชุดของการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ และโดยธรรมชาติอย่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เพราะจะทำให้เกิดความเศร้าโศกเท่านั้นให้ความจริงเป็นความจริงปล่อยให้สิ่งต่างๆไหลไปตามธรรมชาติในแบบที่มันต้องการลาว
เดซา
แปดสิบห้า การเปลี่ยนแปลงคือกฎแห่งชีวิต และผู้ที่มองแต่เพียงอดีตหรือปัจจุบันย่อมพลาดอนาคตอย่างแน่นอนจอห์นเอฟ
เคนเนดี
แปดสิบหก ชีวิตที่ใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นเท่านั้นที่มีคุณค่าแอลเบิร์ต
ไอน์สไตน์
แปดสิบเจ็ด เราหาเลี้ยงชีพด้วยสิ่งที่เราได้รับแต่เราสร้างชีวิตด้วยสิ่งที่เราให้วินสตัน
เชอร์ชิล
แปดสิบแปด ชีวิตคือการทดลองยิ่งคุณทดลองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นราฟอนโด
เอเมอร์สัน
แปดสิบเก้า การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถทำได้คือการใช้ชีวิตตามความฝันของคุณโอปรา
วินฟรี
เก้าสิบ ฉันสามารถสรุปทุกสิ่งที่เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตได้ในสามคำ ชีวิตดำเนินต่อไปโรเบิร์ต
ฟรอยส์
คำคมแห่งปัญญาที่จะช่วยให้คุณมีไหวพริบเฉียบแหลม เก้าสิบเอ็ด การพูดเป็นวิชาความรู้และสิทธิพิเศษของปัญญาในการรับฟัง ชิโอลิเวอร์เวนเดลโฮม
ซีเนียร์
เก้าสิบสอง ความสุขไม่ใช่สิ่งที่สำเร็จรูปแต่มาจากการกระทำของคุณเอง เจดาไล
ลามะ
เก้าสิบสาม เรียนรู้ปัญญาแห่งการประนีประนอม เพราะการยอมประนีประนอมนั้นดีกว่าการยอมเสียเปรียบเอเจน
เวล
เก้าสิบสี่ สิ่งที่ดีที่สุดรองจากการเป็นคนฉลาดคือการใช้ชีวิตในวงจรของคนที่ฉลาด เจ ซี เอส
ลูอิส
เก้าสิบห้า ความเมตตากรุณาสำคัญกว่าสติปัญญา และการตระหนักรู้ถึงสิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสติปัญญาไอเตียดอร์ไอเซิร์ก
Rubin.
เก้าสิบหก มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองส่วนคนฉลาดเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นอีออโทวอน
Bismarck.
เก้าสิบเจ็ด คนฉลาดคือคนที่ไม่โศกเศร้ากับสิ่งที่เขาไม่มีแต่ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เขามี
Epictetus.
เก้าสิบแปด ยิ่งคุณปล่อยให้แสงสว่างส่องเข้ามาภายในตัวคุณมากเท่าไรโลกที่คุณอาศัยอยู่ก็จะยิ่งสดใสมากขึ้นเท่านั้นเอชักที
Gawain.
เก้าสิบเก้า ความรู้มีความภาคภูมิใจที่รู้มากปัญญามีความอ่อนน้อมถ่อมตนจนไม่รู้อะไรเพิ่มเติมอีกจวิลยม
Cooper.
หนึ่งร้อย เราฉลาดไม่ใช่เพราะการระลึกถึงอดีตแต่เพราะความรับผิดชอบต่ออนาคตของเราเอจอร์จเบอร์นาร์ด
Shaw.
คำคมปัญญาทางจิตวิญญาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอำนาจของคุณและอำนาจของคุณอยู่ภายในตัวคุณเอจานิส
Truchtman.
หนึ่งร้อยสอง ความจริงคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปิดเผยจิตวิญญาณเอชีเวอร์
Neki.
หนึ่งร้อยสาม จงโน้มน้าวตัวเองทุกวันว่าคุณคู่ควรกับชีวิตที่ดีปล่อยวางความเครียดหายใจเข้าลึกๆคิดบวกเข้าไว้ทุกอย่างจะดีเองอีเจอร์มนี
Kent.
หนึ่งร้อยสี่ แสงแห่งพยานช่วยให้เราเห็นในความมืดอีเบิร์ด
Mtcoy.
หนึ่งร้อยห้า จิตวิญญาณไม่ได้หมายถึงการยอมรับความเชื่อและสมมติฐานมากขึ้น แต่คือการเปิดเผยสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณเยมิด
Re.
หนึ่งร้อยหก การใช้ชีวิตทางจิตวิญญาณเป็นการใช้ชีวิตที่ชาญฉลาดการใช้ชีวิตทางจิตวิญญาณหมายถึงการอยู่ภายในตนเองนิรัต
I I.
หนึ่งร้อยเจ็ด ทำสันติกับตัวเองและทั้งสวรรค์และโลกจะทำสันติกับคุณ เอส ที ไอเซิร์กเดอ
Sirian.
หนึ่งร้อยแปด การต่อสู้หมายถึงการก้าวข้ามโลกแห่งความคิดของคุณแอชรอฟ
Kereo.
หนึ่งร้อยเก้า อย่ากังวลในที่สุดทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางเฟเคอร์
Ichewa Dodge.
หนึ่งร้อยสิบ สิ่งที่ต้องการจะเติบโตก็จะเติบโตสิ่งที่ต้องการจะไหลก็จะไหลเอดอน
Goddard.
คำคมแห่งปัญญาเพื่อรู้จักตัวเองดีขึ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเราต้องยิ่งใหญ่พอที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองฉลาดพอที่จะหาประโยชน์จากความผิดพลาดนั้น และแข็งแกร่งพอที่จะแก้ไขมันจอห์นซี
Maxwell.
หนึ่งร้อยสิบสอง จงดำเนินชีวิตต่อไปราวกับว่าคุณมีสิ่งใหม่ๆที่ต้องเรียนรู้และคุณจะมีสิ่งใหม่ๆเวอร์นัน
Howard.
หนึ่งร้อยสิบสาม หากต้องการได้รับความรู้เราต้องศึกษาแต่หากต้องการได้รับปัญญาเราต้องสังเกตมาริลินวอส
Sawong.
หนึ่งร้อยสิบสี่ ประสบการณ์ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่หมายถึงสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ อันดัส
ฮักลี
หนึ่งร้อยสิบห้า อย่าให้ใครมีอำนาจในการดูถูกคุณคนเกลียดชังคือผู้แพ้ที่แสร้งทำเป็นผู้ชนะเปาโล
โคเอลโย
หนึ่งร้อยสิบหก อย่าพึ่งพาใครในโลกนี้มากเกินไป เพราะแม้แต่เงาของคุณเองก็ยังทิ้งคุณไปเมื่อคุณอยู่ในความมืดมิด อิบนุตัยมียะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สิ่งที่เรียบง่ายก็เป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดเช่นกัน และมีเพียงคนฉลาดเท่านั้นที่มองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้เปาโล
โคเอลโย
หนึ่งร้อยสิบแปด การรู้จักผู้อื่นคือความฉลาดการรู้จักตนเองคือภูมิปัญญาที่แท้จริงการเชี่ยวชาญผู้อื่นคือความแข็งแกร่งการเชี่ยวชาญตนเองคือพลังที่แท้จริงเหล่าซี หนึ่งร้อยสิบเก้า อดีตอยู่เบื้องหลังเรียนรู้จากมันอนาคตอยู่ข้างหน้าเตรียมตัวให้พร้อมปัจจุบันอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตกับมันโทมัสเอส มอนสัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกอย่างยากก่อนที่จะง่ายโยฮันโวล์ฟกังฟอน เกอเท คำคมแห่งปัญญาเพื่อประยุกต์ใช้ความรู้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หากคุณกล้าทำผิดพลาดอยู่เรื่อยๆปัญญาและสติปัญญาของคุณก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดฮอลลี่
เนีย
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการมองทะลุสิ่งที่ปรากฏ พระพุทธเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปัญญาที่ปราศจากปัญญาจะนำมาซึ่งการทำลายล้างเอโร
โอซาน
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จงฉลาดกว่าคนอื่นหากคุณทำได้แต่อย่าบอกพวกเขาเช่นนั้น ลอร์ด
เชสเตอร์ฟิลด์
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพื่อที่จะฉลาดเราต้องแสวงหาพระเยซู เพราะเราจะไม่พบปัญญาหากขาดพระองค์ คิม
เบรนเนแมน
หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนฉลาดสร้างคำพูดด้วยความคิดร่อนมันเหมือนเมล็ดพืชที่ร่อนผ่านตะแกรง พระพุทธเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จิตใจที่ฉลาดที่สุดยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ จอร์จ
แซนทยอนเนอร์
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดังนั้นบุคคลที่มีสติปัญญาคือผู้ที่เรียนรู้ที่จะมองเห็นสิ่งดีๆแม้กระทั่งในเหตุการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย และพฤติกรรมที่ไม่คาดคิดของผู้คน ลินซีเจ
แฮลี
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ภูมิปัญญาคือการใช้ความรู้ที่ถูกต้อง ชาลส์
สเพอร์เจน
หนึ่งร้อยสามสิบ ความรู้มาจากการเรียนรู้ภูมิปัญญามาจากการใช้ชีวิต แอนโทนี ดักลาส
วิลเลียมส์
คำคมภูมิปัญญาเพื่อแยกแยะความแตกต่างจากความรู้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปล่อยให้การกระทำของคุณแสดงถึงภูมิปัญญาของคุณเจทรูแมน
กโพด
หนึ่งร้อยสามสิบสอง มีคนกล่าวไว้ว่าภูมิปัญญาไม่ได้อยู่ที่การมองเห็นสิ่งต่างๆ แต่คือการมองทะลุสิ่งต่างๆ ไอเอลเบิร์ต
ฮับเบิร์ด
หนึ่งร้อยสามสิบสาม วิทยาศาสตร์คือความรู้ที่มีการจัดระเบียบภูมิปัญญาคือชีวิตที่มีการจัดระเบียบ
อริสโตเติล
ห หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภูมิปัญญาเป็นลูกสาวของประสบการณ์เชเวิร์ดเฮอร์ซี
Richards.
หนึ่งร้อยสามสิบห้า เปลี่ยนบาดแผลของคุณให้เป็นปัญญาเอเซนออกัสติน หนึ่งร้อยสามสิบหก ศรัทธาทำให้เราเข้มแข็งและมั่นใจ และทำให้เราเปี่ยมล้นด้วยปัญญาที่ทำให้เราไม่มีวันโดดเดี่ยว โสกราตีส ห้าสิบ คำคมของแจ็คลอนดอนเกี่ยวกับชีวิตและความตายที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ความรู้คือการรู้ว่าจะพูดอะไรปัญญาคือการรู้ว่าจะพูดเมื่อใด
โคเลต
หนึ่งร้อยสามสิบแปด การรู้จักตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งหมดเจอัลเบิร์ต
ไอน์สไตน์
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ธรรมชาติไม่เคยพูดสิ่งหนึ่งและปัญญาพูดอีกสิ่งหนึ่งเอชาว
ดิกเกน
หนึ่งร้อยสี่สิบ เราสามารถเรียนรู้ปัญญาได้สามวิธีวิธีแรกคือการไตร่ตรอง ซึ่งเป็นวิธีที่สูงส่งที่สุดวิธีที่สองคือการเลียนแบบซึ่งง่ายที่สุด และวิธีที่สามคือประสบการณ์ซึ่งขมขื่นที่สุดจีมาร์ก
ทเวน
คำคมแห่งปัญญาที่จะนำทางคุณไปสู่เส้นทางแห่งความรู้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บางครั้งผู้คนก็สะดุดกับความจริง แต่ส่วนใหญ่มักจะลุกขึ้น และรีบออกไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเยวินสตัน
เชอร์ชิล
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เทียนไขไม่สามารถเผาไหม้ได้หากไม่มีไฟเช่นเดียวกับที่มนุษย์ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หากไม่มีชีวิตทางจิตวิญญาณ เอพระพุทธเจ้าโคมพุทธเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม จุดมุ่งหมายหลักของเราในชีวิตนี้คือการช่วยเหลือผู้อื่น และหากคุณไม่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างน้อยก็อย่าทำร้ายพวกเขา
ดาไลลามะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปัญญาเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คุณไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นเยดัก
ลาสัน
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คุณไม่มีทางรู้ว่าอะไรเพียงพอแล้วเว้น แต่คุณจะรู้ว่าอะไรเพียงพอแล้วเอวิลเลียม
เบค
หนึ่งร้อยสี่สิบหก ขีดจำกัดของความเข้าใจในปัจจุบันของคุณไม่ใช่ขีดจำกัดของความเป็นไปได้ของคุณเดกาย
ฟินลีย์
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปัญญาคือการรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไปคุณธรรมคือการลงมือทำเอเดวิดสตาร์
จอร์แดน
หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ความกตัญญูเวทีไม่เพียงแต่เป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้น แต่ยังเป็นต้นกำเนิดของคุณธรรมอื่นๆทั้งหมดด้วยเอ Marcus Aurelius
ซีเซโร
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ความกรุณาในคำพูดสร้างความมั่นใจความกรุณาในความคิดสร้างความรู้สึกลึกซึ้งความกรุณาในการให้สร้างความรักยีเหมา
เจ๋อตุง
หนึ่งร้อยห้าสิบ หากคุณรู้สึกเหงาเมื่ออยู่คนเดียวแสดงว่าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่เป็นมิตรอีชองปอน
ซาด
คำคมที่ชาญฉลาดเพื่อบำรุงจิตใจของคุณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เราไม่จำเป็นต้องอธิบายความรักของเราเราเพียงแค่ต้องแสดงมันออกมาเปาโล
โคเอลโย
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ยิ่งคุณรู้มากเท่าไรคุณก็ยิ่งต้องพูดน้อยลงเท่านั้น จิม
โรน
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คุณไม่ควรต่อสู้กับศัตรูคนใดคนหนึ่งบ่อยเกินไปมิฉะนั้นคุณจะสอนศิลปะการรบทั้งหมดของคุณให้เขารู้นโปเลียน
โบนาปาร์ต
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ การเรียนรู้ที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตคือการลืมสิ่งที่ไม่เป็นความจริง
แอนทิสเทนีส
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สติปัญญาไม่ได้หมายถึงการไม่ทำผิดพลาด แต่หมายถึงการรีบมองเห็นวิธีที่จะทำให้ดีขึ้น เบอร์โทล
เบรก
หนึ่งร้อยห้าสิบหก ความรุ่งโรจน์สูงสุดของเราไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยล้ม แต่คือการลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้ม
Confucius
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สิ่งเดียวที่เราต้องตัดสินใจคือจะทำอย่างไรกับเวลาที่มี เจ อาร์ อาร์
ทอลคีน
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไม่สำคัญว่าคุณจะเดินช้าแค่ไหนตราบใดที่คุณไม่หยุด
Confucius
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปัญญาความเห็นอกเห็นใจ และความกล้าหาญเป็นคุณสมบัติทางศีลธรรมสามประการที่เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปของมนุษย์
Confucius
หนึ่งร้อยหกสิบ ความรักเป็นกิเลสที่แรงกล้าที่สุดในบรรดากิเลสทั้งหมดเพราะมันโจมตีหัวใจหัวใจและประสาทสัมผัสพร้อมกัน
และ โอ ซี คำคมปัญญาสำหรับ Timeless Nuggets of Insight
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนเราไม่สามารถค้นพบดินแดนใหม่ได้หากไม่ยินยอมที่จะละสายตาจากชายฝั่งไปเป็นเวลานาน ออนเดร
ชี
หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปัญญาหมายถึงการแสวงหาเป้าหมายที่ดีที่สุดด้วยวิธีการที่ดีที่สุด ฟรานซิส
ฮัตชิสัน
หนึ่งร้อยหกสิบสาม วันเวลาที่ดีนำมาซึ่งการนอนหลับอย่างมีความสุขเช่นเดียวกับชีวิตที่ใช้ไปอย่างคุ้มค่านำมาซึ่งความตายอย่างมีความสุขลีโอนาร์โด เดอ
วินชี
หนึ่งร้อยหกสิบสี่ การที่ใครสักคนรักคุณอย่างสุดหัวใจทำให้คุณมีกำลังใจในขณะที่การรักใครสักคนอย่างสุดหัวใจทำให้คุณมีความกล้าหาญ
และ โอ ซี
หนึ่งร้อยหกสิบห้า จิตวิญญาณที่แท้จริงคือทัศนคติทางจิตใจที่คุณสามารถฝึกฝนได้ทุกเมื่อดอไล
ลอม
หนึ่งร้อยหกสิบหก สิ่งที่ดีและสวยงามที่สุดในโลกไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้แต่จะต้องรู้สึกได้ด้วยหัวใจเฮเลน
เคเลอร์
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มีเพียงสองสิ่งเท่านั้นที่จะเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ของชีวิตได้นั่นคือความทุกข์และความรักพาวโล
โคเอลโฮ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด ถ้ามันยังคงอยู่ในใจของคุณมันก็ยังคงอยู่ในหัวใจของคุณพาวโล
โคเอลโฮ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถ้าคำอธิษฐานเพียงอย่างเดียวที่คุณกล่าวตลอดชีวิตคือการขอบคุณนั่นก็เพียงพอแล้วไมสเตอร์
เอ็กฮาร์ด
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เราต้องเสริมสร้างแสงสว่างไม่ใช่ต่อสู้กับความมืด เอ ดี
กอร์ดอน
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ความสุขใดๆที่นำไปสู่ปัญญาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เจซีทีฟาติมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ปัญญาภายในของคุณคือเพื่อนของคุณ และมันอยู่ในความสงบและปลอดภัยของเขตสบายของคุณเจคริสเตน บัตเลอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปัญญาและทัศนคติโลกได้รับการหล่อหลอมโดยผู้สอนซึ่งเรียกว่าประสบการณ์เยด็อกเตอร์ ลูคัสดี ชาลัว